บริหารความเชื่อ เมื่อไหร่ที่เราบริหารความเชื่อ มันเท่ากับเราบริหารเงินที่จะไหลเข้ามาหาเรานะคะ ความเชื่อในที่นี้หมายถึงว่าความเชื่อมีแบบเชื่อทั้งที่พิสูจน์ไม่ได้กับเชื่อทั้งที่พิสูจน์ไม่ได้กับเชื่อเลยเพราะมันพิสูจน์ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อมันมีอยู่2แบบเนาะ วันนี้เราจะมาบริหารความเชื่อกันนะคะเพราะมันเท่ากับการบริหารเงินนะคะที่จะสะพัดเข้ามาในกระเป๋าเนาะนั่นหมายความว่าเวลาเราทำอะไรอะค่ะเรามีกล่องของขวัญของเรามาคือเราจะรู้ตัวเราเองบางคนเป็นคนที่ชอบทำอะไรลวกๆชอบทำอะไรแบบ ทำไป แล้วไม่เอาจริงเอาจังแต่กลับถามหาความสำเร็จนะคะกลับถามหาความสำเร็จหลัก10ล้านร้อยล้านพันล้านแต่คุณลองกลับมาดูว่ากล่องของขวัญที่คุณได้มาค่ะถ้าวันนี้กล่องของขวัญที่คุณได้อะค่ะมันเป็นคนที่แบบทำอะไรลวกๆทำอะไรฉาบฉวยทำอะไรแบบผ่านๆเราต้องพัฒนากล่องของขวัญของเราไหมคะให้กล่องของขวัญที่เราได้มาค่ะมันมีคุณภาพ นะคะครูอะค่ะได้กล่องของขวัญมาคือเป็นกล่องของขวัญที่ทำอะไรเราต้องเป๊ะต้องเวอร์อะค่ะทำอะไรต้องเวอร์อะค่ะคือต้องดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนี่มันเป็นสิ่งที่ครูได้มาตั้งแต่เด็กนะคะไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะคะเสร็จแล้วต่างๆเหล่านี้ถ้ามองว่าดีก็ดีแต่มันก็มีข้อเสียมันทำให้ครูจริงจังกับชีวิตมากครูไม่ยิ้ม ครูบริหารคนบริหารงานครูทำให้ดูนะคะไม่ชี้นิ้วไม่อยู่บนหัวใครแต่ชอบอยู่ในใจคนนะคะถึงแม้ว่าครูจะไม่ยิ้มถึงแม้ว่าครูจะเป็นคนดุลูกน้องครูไม่เคยเกลียดครูเลยใครบอกเองเพราะครูไม่เคยด่าใครครูไม่เคยแบบพูดร้ายกับลูกน้องถึงแม้ว่าครูเป็นคนพูดน้อยน้ำเสียงดุแต่ครูเป็นคนใจดีเป็นคนที่แบบว่าซื้อให้ซื้อบ้านซื้อรถได้เกือบทุกคน ครูเป็นคนที่พูดแล้วทำจริงคุณรู้ไหมว่าคนที่พัฒนาตัวเองอะค่ะขึ้นมาจนทำให้ครูมองเห็นได้อะครูจะพูดทันทีเลยว่ารวยครูจะพูดกับเขาเมื่อก่อนไม่ได้เรียน NLP นะคะ เมื่อก่อนไม่รู้เรื่อง NLP เรื่องรวยเรื่องอะไรไม่รู้แต่ครูอะค่ะดูศักยภาพแล้วหลังจากนั้นคนต่างๆเหล่านี้ค่ะ ที่ขึ้นมาทุกคนมีบ้านค่ะ ทุกคนมีรถ ทุกคนสามารถผ่อนรถได้ ครูก็บอกคุณว่าครูมีกล่องของขวัญกล่องหนึ่งมา ครูสัมผัสอะไรไม่เคยพลาด ครูมีความเชื่อค่ะว่าคนที่ถ้าเรามีความเชื่อค่ะว่าถ้าเราหนึ่งคนทำได้ทุกคนจะทำได้เหมือนตอนที่ครูทำงานนะคะครูมักจะบอกทุกคนว่าทำไมครูต้องทำให้ดูทำไมครูจะต้องเหนื่อยวะ เราเป็นคนที่ต้องทำให้เห็นว่าเราทำได้ นั่นหมายความว่าถ้าฉันขาดคุณฉันอยู่ได้ เพราะว่าฉันทำเองตั้งแต่ต้นนี่เป็นนิสัยของครูมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะคะเป็นนิสัยดั้งเดิมเลยทำไมทุกวันนี้ค่ะครูเป็นแอดมินเองยอดขายเป็นพันๆล้านนะคะเป็นแอดมินเองค่ะ ติดต่อโรงงานเองค่ะเลือกวัตถุดิบเองค่ะ แล้วอะไรนะ ทำสูตรขึ้นมาเองค่ะโดยอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาร่วมแค่นั้น เพราะครูชอบคิดว่า ถ้าสมมุติเราอะค่ะไปพึ่งคนอื่น ถ้าวันหนึ่งที่เราขาดเขาอะค่ะเราจะไปต่อยังไงเพราะเรายังทำไม่เป็นเลยมันทำให้คิดของครูเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยใช่พึ่งมาเป็นนะคะมันจึงทำให้แบรนด์ของครูค่ะยั่งยืนและมั่นคงเพราะเราอะค่ะไม่ได้จ้างเข้าใจไหมคะเราไม่ได้จ้างใครเลยแม้กระทั่งพวกคุณที่เข้ามาขายครูก็ไม่ได้จ้างคุณ คุณเข้ามาขายเพราะครูเชื่อว่าคุณเห็นครูทำได้คุณก็เลยทำได้ครูถึงบอกคุณว่าการที่ครูมายืนอยู่จุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องมีความเชื่อระดับไหนนะคะมันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยาก เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรด้วยตัวเองอะค่ะ เราจะไม่เปรียบเทียบเราจะไม่เอาตัวเองไปใครครูที่ไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครตั้งแต่เด็กโอ้ยฉันน้อยกว่าฉันเก่งมากกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ทำได้ทำไมฉันทำไม่ได้เฮ้ยคนนี้ไม่เคยเลย เพราะนิสัยลึกๆของครูอะค่ะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของตัวเองแต่ไม่เชื่อเรื่องของใครดูดิ เอ๊ะ ถึงใครจะรวยกว่าก็เหรอไม่รู้มันเชื่อแค่ตัวเองอะค่ะ มันบอกไม่ถูกมันอธิบายเป็นคำพูดยากมาก มันให้เราอะค่ะมาในลู่เราตลอด ครูไม่เคยผิดลู่ครูไม่เคยอิจฉาใครถ้าสมมติวันนี้โด่งดังมีชื่อเสียงมากกว่าครูคุณจะมาเอาวิชาครูไปแล้วคุณก็จะไปขายดีขายดังขายปังขายเวอร์ดึงทีมงานครูไปครูไม่เคยอิจฉาคุณเลยค่ะเราก็จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราเป็นนะคะไม่ต้องออกมาเป็นคำพูดแต่ออกมาเป็นการกระทำนี่เป็นสิ่งที่ครูทำมาตลอดเนาะหลังจากนั้นนะคะ ด้วยความที่ครูเป็นแบบนี้มันทำให้ครูค่ะทำทุกอย่างด้วยตัวเองครูเป็นเจ้าของแบรนด์ ครูต้องทำให้คุณเห็นนะคะว่าครูโพสต์ทุกวัน ถามว่าครูท้อไหมครูเคยมีท้อไหมครูมี อุปสรรคบ้างไหมชีวิตครูดีครูก็ไม่เป็นเหมือนหนูหรอกตอนนี้หนูว่าหนี้ท่วมหัวตอนนี้สามีหนูไม่เห็นด้วยครอบครัวหนูไม่เห็นด้วยครูชีวิตดีๆครูจะมารู้อะไรถึงความรู้สึกของหนู สิ่งที่คุณรู้สึกหรือพูดในตอนนี้ มันคือสิ่งที่ครูเจอมาแล้วในอดีตค่ะ มันคือสิ่งที่ครูค่ะเผชิญกับมันแล้วในอดีต เมื่อ4 ปีที่แล้ว ไม่ได้ว่ามีใครเห็นด้วยในสิ่งที่ครูทำครูเคยเป็นเจ้าของธุรกิจโอ้โหคุณคะใหญ่โตมโหฬารค่ะเจ๊ชอนใครก็รู้จัก แต่พอวันชอนมาขายออนไลน์คุณคะ หลายเสียงกระทบหนักมากทุกอย่างครูต้องผ่านด่านหนักกว่าคุณกี่เท่าครูเป็นคนที่มีหน้าตามีชื่อเสียงนะคะในระดับหนึ่งเพราะตระกูลของครูพ่อแม่ของครูมีชื่อเสียงมีเกียรติ แบบมีคนนับหน้าถือตาเยอะแยะมากมายแต่วันหนึ่งที่ครูไม่ได้รู้จักโลกออนไลน์ดีเลยแทบไม่รู้จักเป็นศูนย์นะคะแล้วครูโดดเข้ามาในโลกออนไลน์ค่ะครูเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกที่ฉันเคยรู้สึกกับคนอื่นเลย ที่แบบโลกออนไลน์มันแบบ อะไรวะ เราดูโลกออนไลน์อะค่ะ สมมุติบันได10ขั้นนะคะเราดูโลกออนไลน์อยู่ขั้นที่1อะค่ะ ลองนึกภาพนะว่าเราอะค่ะมองโลกออนไลน์ต่ำขนาดไหนตอนนั้น ซึ่งมันไม่แปลกเลยในวันที่ครูโดดเข้ามาบนโลกออนไลน์ครูก็จะโดนดูถูกในระดับนั้นนะคะในระดับนั้นถามว่าสามีเห็นด้วยหรือยังยังนะคะบอสพี่อูเขาก็เป็นแบบ trader เนาะเขาก็เทรดหุ้นเขาก็อะไรอย่างเงี้ยมีงานของเขา ถามว่าเขาเห็นด้วยไหมเขาก็ไม่ขัด แต่ถามว่าเขาสนับสนุนไหมก็ไม่ นะคะเราก็ทำในลู่ของเราเราไม่บังคับเขาเขาก็ทำในลู่ของเขา เราไม่ได้มีหน้าที่บังคับให้ใครเชื่อเรานะคะเราแค่มีหน้าที่ทำให้เราสำเร็จครูค่ะไม่มองคนอื่นเลย ครูตัดคนอื่นหมดเลยแล้วครูมองว่าครูต้องการอะไรกันแน่ อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า คุณต้องมีความเชื่อระดับไหนคุณจะดูดเงินเข้ามาได้ถ้าคุณไม่บริหารความเชื่อของคุณคุณจะไปต่อ คุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณดีสมมติว่าวันนี้คุณไม่ได้ขายสินค้าของคุณ คุณทำอย่างอื่นคุณ ธุรกิจอย่างอื่น ถ้าวันนี้คุณ พอถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อว่าธุรกิจของคุณมันจะทำให้คุณมีเงินล้านได้แล้วเมื่อไหร่คุณจะดูดเงินได้ จงเชื่อนะคะว่าสิ่งที่เราทำมันดีมากพอจงเชื่อมั่นอย่างที่ครูพูดมันไม่ได้พูดเล่นนะคะเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือและเชื่อใจมันต้องประกอบกันแล้วคุณจะทำมันอย่างสุดพลัง เหมือนที่ครูทำแบบสุดพลังทุกวันมีวันไหนบ้างครูไม่มีวันไหนบ้างที่ครูไม่โพสต์4 ปี มีวันไหนบ้างที่ครูไม่แชร์ไลฟ์พี่น้อง4 ปี มีวันไหนบ้างที่ครูค่ะไม่ออกมาทำงาน4 ปี ถ้าวันนี้คุณยังทำได้ไม่มากพอเท่ากับครูคุณไม่มีสิทธิ์ท้อเลยนะ ไม่มีสิทธิ์ท้อเลยนะ เพราะความสำเร็จอะค่ะมันไม่ได้ฝากไว้กับความท้อนะคะความสำเร็จมันฝากไว้กับความมั่นมีมานะแล้วเดินต่อต่างหากวันนี้ไม่สำเร็จแล้วใครตัดสินชีวิตเราว่าพรุ่งนี้เราจะไม่สำเร็จ วันนี้ไม่สำเร็จใครบอกคุณว่าฉันจะสำเร็จ ครูไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรก แต่ครูเดินไม่หยุดค่ะ ครูไม่สนใจความจริงตรงหน้าครูไม่สนใจเสียงนกเสียงกาครูไม่สนใจใครเลยแต่ครูสนใจความคิดตัวเองคนเดียว ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่วันนี้ฉันทำตรงนี้ฉันต้องการให้ผู้คนสำเร็จจริงไหมฉันต้องการให้เขารวยกับฉันจริงไหมนี่ค่ะที่ครูควร ไปกับมันไปต่อกับสิ่งนี้ต่างหาก นะคะเพราะถ้าวันนี้คุณนะคะฟังครูแล้วรู้เรื่องฟังครูแล้วอุ้ยโอเคดี เราเจอกันแต่ถ้าวันนี้ยังฟังครูไม่รู้เรื่องหรือฟังครูไปแล้วเราไม่เชื่อแสดงว่าศีลเรายังไม่เสมอกันคุณอาจจะมีศีลเหนือครูนะคะครูอาจจะมีศีลยังไม่เสมอคุณเนาะเพราะฉะนั้นนะคะรอวันค่ะรอวันที่เราศีลเสมอกันแล้วเราเจอกันครูนั่งตรงนี้รอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่บ้านนพเก้า นะคะอยากมีเงินให้ไหลเข้าตลอดมาฟังครูค่ะครูมีเทคนิคดีๆบอกคุณทุกวันทุกตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่กับครูไลฟ์หน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ